ยังมีเหลือเนาะก่อแดง
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้ชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 21 แล้วนะครับ เดือนพฤศจิกายนปีพศ 2566 ครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของบ่าวไทยเด้อพี่น้อง ก็วันนี้ก็อายุครบ 29 ปีเต็มแล้ว เท่าแล้วครับ ทุกคนจะ 30 อยู่แล้ว หลงเลยเนี่ยทุกคน ตอนแรกบ่าวไทยจำไม่ได้แล้วนะ กำลังมานึกออกตอนพูดวันที่นั่นแหละว่าเอาวันนี้วันเกิดเจ้าของนี่นะ เอาละครับทุกคน วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหมายเดิมครับ ป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมเนี่ยนะครับ ทุกคน เห็ดดอก เห็ดดิน เห็ดแดงหนา เห็ดขาวดิน จะเป็นเห็ดดินรวมๆ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากทานเห็ดรวมก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามหรือสะดวกทักมาทาง fan page Facebook ก็ได้นะครับ ทุกคน ก็เห็ดรวมก็จะโลละ300ครับ จะเป็นรวมเห็ดที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้ในวันนั้นๆครับ1โลก็จะมีค่าส่ง70 บาทนะครับ2โลขึ้นไปก็ส่งฟรีครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาหรือเปล่า โอ้ เห็ดขาวเห็ดดินนี่แหละพี่น้อง พอจะได้เก็บช่วงนี้ นี่มีแต่ดอกงามๆอยู่เด้อ เป็นหมู่ด้วย เบิ่งแน่ครับ ขาวๆอยู่ อยู่ใต้ใบไม้เนาะ ออกก็ออกดินแห้งๆเลยเด้อ บ่าวไทยกับสาวเปียนี่จอบอยู่เด้อ เห็ดบดขอนเนี่ยครับทุกคน ยังไม่ออกอยู่ หาจอบหาเบิ่งอยู่เด้อ จะเป็นแนวใด ออกก็ยังไคครับทุกคน พอได้มีงานทำ นี่ดอกนี้นี่ โอ้ย มด นี่ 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 เจอใบไม้ มดก็หลายหลายครับ มดแดง บ่จักมด บ่จักหมัดหมู จักเห็บหมู มีอีกบ่ใบไม้แถวนี้ เห็นไหม
เห็นแล้ว
ก่อแดงครับ แดดแค่ส่องดีดีครับทุกคน ยังมีเหลือเนาะก่อแดง
ค่ะ
อีกหมู่นะครับเป็ดขาวดิน เห็ดขาวดินเห็ดแดงนะพี่น้องช่วงนี้จะมี บ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้จะรอให้เห็ดบดขอนออกสักที ปีกายนี่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บตั้งแต่เดือนตุลาช่วงวันที่15 16ไปแล้วเด้อทุกคน เห็ดขอนนี่ ช่วงนี้ยังไม่เห็นพ่อดอกอยู่แต่ว่า พ่อแม่คนหนึ่งเขาก็มีคนเห็นอยู่เนาะเป็นดอก
ค่ะเพิ่นก็ว่าออกอยู่เนาะ
เพื่อนว่าเป็นดอกรุ่นปากปิ๊งก็คือยังมีอยู่ยังเห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ทันออกหลายนะ
แต่ว่าแถวป่าแถวเปียสาวเปียหานี่ยังไม่มีเลยเนาะ
รอลุ้นครับทุกคนว่าจะเป็นยังไง
ปวกกิน
เห็นรังเกียจก็คือยังมีงามๆเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังเขียวมีแต่งามเด้อครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานวันนี้ของบ่าวไทยกับสาวเปียครับ เหลือครึ่งต้ามาหลายเติบเด้อพี่น้อง เกือบเต็มต้าอยู่เด้อ ต้าใหญ่ครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ยังไม่ได้หาทั่วนะครับ หาคราวเดียวครับทุกคน มาก็มาถึงป่าก็ 9 โมงเกือบ 10 โมงแล้วครับ ไม่ได้มาเร็ว บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ได้หาทั่วดีครับ หา แบบว่าที่ที่มันมีเห็ดหน้าทุกคน แถวคอกวัวแถวดอนห้วยโดงข้างในบ่าวไทยกับสาวเปียก็ยังไม่ทันได้ไปครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้เห็ดอยู่ข้างในหลายเติบครับ แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้เลาะเข้าไปหาเลย ก็คุยกันว่าจะกลับไปช่วยแม่ใหญ่เฮ็ดมันครับทุกคน ไปทำมัน พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ค่อยจะมาเช้าหน่อย แล้วก็มาเดินเลาะให้มันทั่วๆครับ เห็ดวันนี้ก็มีแต่สวยๆแล้วครับ เห็ดก่อแดง เห็ดหลังเขียว เห็ดแดง แดงหนา แดงน้ำหมาก เห็ดขาวดิน มีแต่ดอกตูมๆสวยๆครับผม ดอกบานก็บานงะ บานแข็งครับ ไม่ได้มีดอกแก่เลยเด้อครับพี่น้อง ช่วงเห็ด ช่วงไม่มีฝนนี่ทุกคน ช่วงดินแห้งๆนี่ ก็ถือว่างามครับ ถือว่ามาหลายเติบอยู่ หนักเติบเด้อครับนี่ บ่แม่นเบาๆเด้อครับ ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่คิดว่าจะหมานด้วยซ้ำ แต่ถ้าบ่าวไทยกับสาวเปียเลาะเข้าไปข้างในนี่ครับทุกคนก็คงจะหมานเพิ่มอีก เป็นจนเต็มตะกร้าแหละครับ คงจะได้ประมาณเมื่อวานถ้าเกิดเข้าไปอีก ก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะคือเก่าครับ เลาะป่าเผื่อหมานเห็ดบดขอนด้วย ก็จะลองมาเลาะดูครับ แต่วันนี้แถวฝั่งที่บ่าวไทยกับสาวเปียหาเห็ดก็ยังไม่ทันมีครับทุกคน เห็ดบดขอนยังไม่ทันเห็นอยู่ เอาละครับทุกคน คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 21 นะครับ เดือนพฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2566 นะครับ พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาหาเห็ดวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ